ดีค่ะ นิชาสตอรี่พามาเดินเล่นริมทะเลชิวๆยามเย็นนะคะ แล้วก็จะพาไปดูสวนหย่อมข้างหน้าสักนิดนึง แล้วก็จะมีวิวพระอาทิตย์ตกมาฝากเพื่อนๆกันอีก เช่นเคยนะคะ อยู่ที่อ่าวดงตาลค่ะเพื่อนๆ อ่าวดงตาลนะคะ เป็นทะเลที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ ด้านหน้าเขากำลังเล่นเรือใบด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ช่วงนี้มาเดินเล่นชิวๆริมทะเลกันก่อนนะคะ ตอนนี้เขากำลังมีโครงการที่จะถมเขาเรียกอะไรนะ มีก้อนหินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มีก้อนหินแบบนี้ เพราะว่าป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะ เขาจะถมยาวไปตลอดแนวเลยนะคะกำลังอยู่บางช่วงก็ยังไม่ได้แล้วเสร็จนะคะ แต่ว่าเขาจะมีหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้เรียงรายยาวด้วยทั่วอ่าวดงตาลเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลายามเย็นเราก็มาเดินชิวๆนะคะ ที่ฉันจะเดินเล่นบนก้อนหินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมวิวนะคะ ตอนนี้มาเดินเล่นกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวชมวิวทะเลกันสักนิดนึงมันจะตกแล้วนะคะ สีส้มสวยเลยค่ะนู่นค่ะสะพานที่ยื่นออกไปตรงนี้เป็นจุดที่เขามาลอยอังคารกันนะคะ มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาจะมีบริการนะคะ มีเรือให้เลือกทั้งหมดสามขนาดด้วยกันนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆหินที่บอกเมื่อกี้นะคะ เป็นเขาถมเพื่อไม่ให้น้ำทะเลนี่ค่ะกัดเซาะพื้นดินเนื่องจากว่าพื้นที่ของอ่าวดงตาลเนี่ยอยู่ติดถนนนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ถ้าน้ำกัดเซาะเข้าไปมากก็จะกินพื้นที่ดินนั่นเองนะคะ เขาจะใช้หินก้อนใหญ่ๆแบบนี้ถมไปตลอดแนวเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกกันอีกฝั่ง แล้วก็มีเรือใบด้วยนะคะ ไปกันเลยจ้า นี่ค่ะ สวนหย่อมริมทะเล สวยงามอีกแบบนึงนะคะ ประดับประดาด้วยต้นไม้ จันผาก็มีนะคะ สับปะรดสีก็มีนะคะ เนี่ย อันนี้ สีม่วงๆนี่จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ ดูค่ะ กระบองเพชรสวยๆนะคะ กระบองเพชรนะคะ พืชมีหนามที่มีความสวยงามนะคะ ชมวิวนะคะ ชมวิวกันไป ฝั่งนี้กอใหญ่ๆกันเลยทีเดียวค่ะ กอใหญ่ๆ สับปะรดสีเขาน่าจะแดดร้อนจัดมากเลยนะคะ สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็น มีรูปปั้นโลมาสามตัวด้วยนะคะ น่าจะกำลังยังไม่แล้วเสร็จนะคะเนี่ย โอ้เอาขอนไม้แบบมาวางนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ตกแต่งเก๋ดีนะคะเนี่ยค่ะ กอไม้เก่าๆ เอาขึ้นมาวางอย่างนี้มันก็สวยดีอีกแบบนะคะเพื่อนๆดู มองวิวนะคะ มองวิว พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเดินเล่นกันกับนิชาสตอรี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเรือใบกันสักนิดหนึ่งนะคะ มาไม่ทันนะคะเพื่อนๆเขากลับเข้าฝั่งกันแล้วค่ะเมื่อกี้ตอนขับรถมายังเล่นกันอยู่กลางทะเลเลยนะคะ มาไม่ทันเลยนะคะ ดังนั้นให้เพื่อนๆชมวิวพระอาทิตย์ตกไปพลางๆค่ะ ตอนนี้สีส้มสวยมากๆเลยนะคะ ดวงใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นิชาสตอรี่ขอลาคลิปนี้ไปด้วยวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆที่อ่าวดงตาลทะเลสัตหีบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ